สวัสดีครับ วันนี้จะพามางาน ประจำปีของภูซางนะครับ เป็น งาน ของดีศรีภูซางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน งานจัดไปคืนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าอำเภอนะครับ งานจะมีสองฝั่ง รู้สึกว่าฝั่งตรงกันข้ามกับอำเภอจะเป็น เวที นักร้องนะครับ ส่วนอีกฝั่งอำเภอก็จะเป็นพวก ของขายต่างๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ คนเดียวเขาก็เปิดให้เหรอ ตรงนี้จะเป็น เหมือนเวที หลักของงานนะครับ
ที่ร่วมสร้างคือความสามัคคีและ ที่ยั่งยืนครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มพิธีการแบบเรายังไม่แจ้งหลักเกณฑ์ยังไม่แนะนำคณะกรรมการนะคะ
เหมือนวันนี้จะมีประกวด นางสาวภูซางนะครับ
เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ
แต่คิดว่าน่าจะ อยู่ไม่ถึงนะ
รอคอยนะคะที่จะได้
เพราะว่า มาเที่ยวงานแป๊บเดียว
ยนโฉมผู้เข้าประกวดนางสาวภูซางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ของดีสีภูซางปีนี้ครับ
ได้ณบัดนี้ค่ะ
เชิญชมความสวยงามของผู้เข้าประกวดได้ครับ หมายเลขผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนางสาวสรันพรจอมคำองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงแรงส่งเข้าประกวด
หมายเลขสองนางสาวนันทวันมณีงาม องค์การบริหารส่วนตำบลป่าสักส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขสามนางสาวไพลัญญาพุทธิชน เทศบาลศพบงส่งเข้าประกวด
หมายเลขสี่นางสาวทานธาราปันทยง ผู้ประกอบการลานหินบ้านฮวกส่งเข้าประกวด
หมายเลขห้านางสาวอมรรัตน์พรหมศรี บริษัทไทยลำเฮง เอส ที อาร์ จำกัดส่งเข้าประกวด
หมายเลขหกนางสาวจุภาลักษณ์ศพบงคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูซางส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขเจ็ดนางสาวแพรวพันธ์วงใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลภูซางส่งเข้าประกวด
หมายเลขแปดนางสาวอภิริสากองสุขสโมสรโรตารี่ภูซางและรีสอร์ทออ่างอบอุ่นบ้านม่วงชุมส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขเก้านางสาวณัฐนิชาพยาชัย องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกล้วยส่งเข้าประกวด
ค่ะและหมายเลขสิบนางสาวพรไพลินเตวินสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาอำเภอภูซางเขตหนึ่งและเขตสองส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สาวงามทั้งสิบสาวงามด้วยครับ
และลำดับต่อจากนี้ไป เราจะได้เปิดตัวมงกุฎนางสาวภูซางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวภูซางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาวกัตตัญชลีอยู่ดี นางสาวภูซางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สักครู่นะคะท่านจะได้รับชม
มงกุฎอันทรงเกียรติที่สะท้อนถึงความงดงามของผู้หญิง มงกุฎนี้ถูกสร้างสรรค์ด้วยความรักและความประณีต เพชรสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งถือถึงเจตนาอันบริสุทธิ์สะท้อนถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก เพื่อการพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้น
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะครับ
ไข่มุกบนตัวเรือนมง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คืนนี้เป็นคืนที่ ห้าที่เรามาทำหน้าที่พิธีกรนะครับสองคนเรานำที่ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้ทำหน้าที่บนเวทีแห่งนี้ของงานของดีศรีภูซางในปีนี้นะครับ
เล่นได้นะคะยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ใครหลอกก่อนเคยเล่นเปล่าลูกละตัวหนึ่ง ยี่สิบได้
มีความสวยงาม
คิดว่าวันนี้พาเดินจนทั่วหมดแล้วนะครับ จริงๆมีงานประกวดนางสาวภูซางด้วยแต่คิดว่าคงจะอยู่ไม่จบนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ เอาไว้ปีหน้าจะพาครอบครัวมาเที่ยวใหม่นะครับ วันนี้มาคนเดียวก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ